ลูกศิษย์สงสัยมาดามไขคำตอบ ในกรณีที่นะคะลูกนะคะนอนกับพ่อแม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังเล็กอยู่สามารถนอนได้หรือไม่นะคะคำตอบนะคะก็คือสามารถนอนกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ในตอนที่ลูกยังเล็กอยู่นะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลเลี้ยงดูลูกนะคะ ยังไม่สามารถปล่อยให้ลูกนอนคนเดียวได้ แต่ในกรณีที่ลูกโตแล้วนะคะ อายุประมาณ 6-7 ขวบขึ้นไปแล้ว มาดามแนะนำว่าควรจะให้ลูกมีห้องส่วนตัวและนอนเป็นห้องของตัวเองไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกโตแล้วแล้วลูกนอนกับพ่อแม่เนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างลูกกับพ่อแม่เนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนกันได้นะคะทำให้ลูกไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ ในกรณีที่เป็นลูกชายนะคะ ให้เรายืนอยู่ในบ้านแล้วมองออกไปทางหน้าบ้านนะคะ ลูกชายให้นอนฝั่งซ้ายมือของตัวบ้าน และสำหรับลูกสาวให้นอนฝั่งขวามือของตัวบ้าน และจะต้องนอนตำแหน่งบริเวณด้านหน้าบ้านเท่านั้นนะคะ จึงจะทำให้ลูกเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งการนอนที่